สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ตอกครุฑนะฮะ ตอกครุฑอยู่ที่คลองหลอดนะฮะแถวๆคลองหลอด นี่นะฮะ วันนี้มา Update สินค้าร้านพี่เบิร์ดสักหน่อยนะฮะ มีอะไรมาใหม่บ้าง นะ ขายดิบขายดีนะฮะ มาดูสักหน่อย ขายทุกวันพุธนะฮะ วันพุธวันเดียว ช่วงเช้าถึงเที่ยงนะฮะ
ไม่ใช่ละ
นี่โอ้โหวันนี้ มา Update ให้ดูนะฮะ
ไอ้นี่ก็รู้แล้วนะ สายก็มีแล้วอยู่ข้างใน
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้มีจอ LCD เยอะแยะเลย
ผมเรื่องสอง
โอ้โห เนี่ยวันนี้มา Update สินค้าให้ชมนะฮะ ไม่ได้มานานเลย เป็นเดือนเลยมั้ง <laughs> มีของใหม่มาเพียบเลยนะพี่
ครับพี่
ของเก่าหมดไปเกลี้ยงแล้ว โอ้นี่มีคีย์บอร์ดตัวใหญ่อย่างนั้นด้วยเหรอเนี่ย
ครับมีขาเลยนะแต่ไม่ได้ตั้งเลยขาอยู่
คีย์บอร์ด
ล่างเลย
พี่เล่นเป็นเหรอเนี่ยคีย์บอร์ด เล่นเป็นป่ะ
นี่เป็นครับ
<laughs> โอ้โห นี่ตัวเบลเลอร์เลย ตัวเท่าไหร่พี่คีย์บอร์ดนี่
คิดว่าขายอยู่2,000ครับ
2,000เอง
มีขาตั้งให้
อ๋อ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยนะ นี่มี LCD TV มาด้วยนะ ของซัมซุง
จะเริ่มหน่อย
ลืมเลยนี้ซับ
ไม่
โอ้ซูเปอร์วูเฟอร์
มีเขาว่าในตัวด้วย
ตึมนะฮะมาเลือกกัน
ใช่
เนี่ย อันนี้น่าจะจอง นี่จองไปเรียบร้อยแล้วซัมซุง เนี่ย tower นะ อันนี้เอาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
<laughs> โอ้โห ได้ของสวยๆ งามๆ สวยจังเลยชุดนี้ นี่ชุดเท่าไหร่เนี่ย เอาไปเท่าไหร่
800เขาก็1,000เขา 800
เหรอพร้อมเครื่อง1,000ทั้งชุดนี่เหรอ
ไม่ชุดนี้1,000 แต่ผมต่อเขา
1,000 อ๋อเหรอโอ้โห
800
แกลดให้ด้วย
ผมต่อเขาผมเคยมาซื้อเขา2 ครั้งแล้ว
เหรอ โอ้โหนี่
ผมซื้อไม่ขายเหมือนกันนะผมขายเพื่อนประมาณ1,200
ทั้งชุดเลยนะฮะ โอ้โห นี่ เอาไปขายต่อสบายเลย
ไม่ฟังถ้าเสียงดีก็นั่งฟังในห้อง
<laughs> นี่โอ้โห ได้ครบชุดเลยนะฮะ ได้ซับด้วย เครื่องเล่นด้วย
ยังเล่นด้วยครับ
เครื่องเล่นซับ แล้วนี้อีก4ตัว โอ้
ไปขายประมาณ1,300
ถูกกว่านี้ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
500
<laughs> ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วย มาตั้งแต่เช้าเลย นี่
ขาย
ทีวีก็น่าใช้นะ ทีวี
เขาก็ให้ญาติพี่น้องแหละไปฟังฟังห้องเขา
นี่ทำอันนี้มันชุด home theater เนี่ย ดูหนังฟังเพลงได้เลย
ครับ
สายครบใช่ไหมฮะ ตรวจแล้ว
สายครบแล้วครับสายมี
ครบลองเสียงแล้ว
ยังไม่ได้ลอง
โอ้ ไม่ต้องร้องแล้วมั้ง
เพราะว่าแล้วคนที่อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่
แต่ลำโพงก็คุ้มค่านะ
คุ้มแล้ว ลำโพงตกตัวละ200ดี นี่นะฮะ เก็บกันไปเป็นตัวตัว สู้ๆนะฮะ สู้ๆ เยอะเลยนะฮะ โอ้ทีวีนี่กี่บาทตัวเนี่ย
นี่ว่าถ้าเอาเครื่องด้วยเท่าไหร่นะ
ตัวเบลเลอร์เลยเว้ย
จะเอาไปซ่อมดีหรือเปล่า
ยังไปถึงบ้านเหรอ
ได้22อ่ะ
ไปถึงบ้านนะ
ผมบอก25อ่ะ
เออพอดีผมพี่จะรีบพี่จะเลท
แล้วทีวีนี้ใช้ได้ไหมพี่ ลองยัง
ทีวีตามสภาพหมดเลยพี่
ตามสภาพเลยนะตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวแรกนี่ <laughs> 2,200
เท่าไหร่นะ
2,200
2,200
ตัวหลังมีอะไรเงี้ย1,500
โอ้โห ลองเอาเองใช่ป่ะ
ฮะ
ลองเอาเองเลย
ห้ามลองเลยพี่
อ๋อถ้าเกิดซื้อ1,500แล้วลองได้
ซื้อ1,500ก็ลองไม่ได้เหมือนกัน
ให้เอากลับไปเลยห้ามลอง
เอากลับไปเลย ซ่อมเอง
ใช่ซ่อมเองซ่อมเอง
กี่นิ้วไม่รู้เนี่ย60 นิ้วเลยมันเนี่ย
45เอ้ย46
ตัวนี้เดี๋ยวใช่
46ครับ ตัวหลัง40
ตัวหลัง40เอ้ยนี่มันน่าจะ55แล้วมั้งเนี่ย
46ครับผมดู
อ๋อดูแล้วใช่ไหมตัวเลข46
ไม่ใช่ใช่ใช่มันเสียบมันเนี่ยมา
2,200
อันนู้น40
ลูกค้าเสียบลูกค้าเสียมาก
1,500ไปซ่อมคุ้มเลยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ซ่อม
ต้องลองเสี่ยงเปิดดู
200
1,200
เดี๋ยวกันพี่ก่อนแป๊บแป๊บ
นี่นะฮะ เพียบ ลำโพงอะไรเงี้ย
เขาซื้อหมดแล้วดิ
นี่เอาไง
ไม่มี HDMI เหรอมีช่อง HDMI ป่ะไม่มีตัวเก่า
Component
เอาสามเส้น
เท่าไหร่ครับนี่
ใช้ Component เอานะ
1,200ครับ
สามสี
ไม่ได้ครับ
1,100
ไม่ได้ครับ
เฮ็ดได้กูซื้อไปก็เป็นเนี่ยเก็บก็เป็นเนี่ยเก็บก็เป็นนู่นนี่กูแต่งจะใช้หนังตัว
อ้าวเด้งออกมาด้วย
ต้องเลือกเลยพี่ต้องเลือกอันนี้ใส่ที่
เอาเนี่ยใส่ถุงหมด
เข้าคอมโพเนนต์
Component บอก
อ๋อเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องเข้าเป็นโหมดช่องสัญญาณเข้า
เอาอย่างนี้ก็ขึ้นแล้วนี่ ถ้าอย่างเงี้ยขึ้นแล้วนี่
นี่เปิดสัญญาณอยู่
ขึ้นแล้วเนี่ยฮะถ้าไม่ขึ้นมันก็จะเลือนไปเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นข้อความแล้วโอเคเลย เปิดไม่ถูกช่องเฉย
นี่นะติดอยู่
มองไม่
ขึ้นครับโอเคติดแล้วมันขึ้นเลยแล้วเข้าไปที่นี้
เอาเลยเอา
นี่ป่ะนี่ไม่ใช่ smart ไปดูคีย์บอร์ดดีกว่านะ
300ครับ
โดนน้ำอ่ะสนิม
ความไม่น่าอ่าน ตามสภาพเลยพี่นะ ตามสภาพนะ ต้องบอกให้คน ไม่ได้ครับพี่ เดี๋ยวอาจจะไม่ กำไรไม่ค่อยได้หรอกพี่เพิ่มได้ เปิดยังไง
โอ้คาซิโอ
รีโมทไหมรีโมทพร้อมเลยพี่รีโมทอยู่บนเนี่ย แต่รีโมทได้ นี่หล่นในร่างแล้วพี่ แผ่นจะอ่านไม่รู้เห็นแผ่นแล้วโอ้โห ลายพ้อยอะไร
เนี่ยพี่เบิร์ดแผ่นนี้ใหม่กว่า
ไม่ใช่มันเป็นแผ่นหนังไง
นี่ก็ VCD นะ
วีเหรอ
นี่อะไรเบิร์ด เบิร์ดนี่อะไร เสีย
150ครับ
เสียป่ะ
ไม่รู้เลยพี่
มันแถมกับหนังสืออะดี
ได้ไหม
สีแดงเป็นภาพ ผมแดงภาพ ไม่เห็นผมแดงภาพเป็นภาพ แดงภาพ เอาอะ ไม่ดีนะ
เราเลือกไปไม่ได้อะ
ช่วยนี่ติดเลยพี่